สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Happymilk Channel นะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าศีลข้อที่1เนี่ยคือให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวง และเรื่องเล่าที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวการทำผิดศีลข้อที่1ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของลุงสมชายที่มีอาชีพฆ่าหมู มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง และเขาจะได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ยังไง ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ลุงสมชายเป็นชายวัยกลางคน แกมีอาชีพขายเนื้อหมูที่ตลาดสด โดยเนื้อหมูที่แกนำมาขายเป็นหมูที่แกเลี้ยงไว้และฆ่าเอง แกประกอบอาชีพนี้มาหลายสิบปีแล้ว และแกก็ตั้งใจว่าจะประกอบอาชีพนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีแรง และวันนี้ช่วงเช้ามืด ลุงสมชายก็ต้องฆ่าหมูเพื่อนำไปขายที่ตลาดอย่างเช่นทุกวัน ซึ่งวิธีการฆ่าหมูของลุงสมชายนั้น ดูแล้วน่าสยดสยองมาก โดยจะใช้ค้อนขนาดใหญ่ทุบลงไปกลางศีรษะหวังให้หมูสลบก่อนเชือด และวันนี้ลุงสมชายก็ต้องมาเชือดหมูดังเช่นทุกวัน พี่จะไปไหนจ๊ะ ถือค้อนมาแบบนี้ก็ต้องไปฆ่าหมูนะสิ พี่ฉันไม่สบายใจเลย เราเลิกฆ่าหมูเถอะนะจ๊ะ จะเลิกได้ยังไงมันเป็นอาชีพ ไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้ เราเปลี่ยนอาชีพใหม่ไม่ได้หรอ ฉันรู้สึกผิดจังเลย เอ็งอย่ามาทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลยนะทำอาชีพนี้มาเป็น10 ปี ทำไมเพิ่งมารู้สึกผิดเอาสปานนี้ ฉันไม่อยากให้พวกเรามีบาปติดตัวนะจ๊ะพี่ จริงๆแล้วมันมีอาชีพตั้งเยอะตั้งแยะนะ ที่ไม่จำเป็นต้องฆ่าสัตว์อ่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งไร้สาระ บาปกรรมอะไรไม่มีหรอก ไม่ว่าภรรยาจะเตือนเขายังไง เขาก็ไม่ฟัง ลุงสมชายถือค้อนตรงไปยังเล้าหมู และฟาดไปที่ศีรษะของมันอย่างแรง หมูที่ถูกค้อนฟาดดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดทรมาน และถูกปล่อยให้นอนเลือดไหลจนตาย ทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกอยู่ การกระทำทั้งหมดเกิดขึ้นต่อหน้าหมูตัวอื่นๆ พวกมันยืนดูเพื่อนร่วมสายพันธุ์ถูกทุบและถูกผ่าแยกชิ้นส่วน ในใจของพวกมันคิดว่าอีกไม่นานก็คงจะถึงคราวของตน ฝั่งภรรยาแอบมองสามีอยู่ไกลๆ แม้ตัวเธอจะรู้สึกแย่แค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แม่จ๋า เดี๋ยวหนูไปทำรายงานบ้านเพื่อนก่อนนะ แล้วจะไปยังไงล่ะจ๊ะลูก เดี๋ยวหนูขับมอไซค์ไปจ้า อย่าเลยลูก ให้พ่อเอารถยนต์ไปส่งดีกว่า แม่ว่าขับมอไซค์ไปอ่ะมันอันตรายนะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ หนูเกรงใจพ่อ ดูสิ วันๆพ่อก็ยุ่งอยู่แต่กับการฆ่าหมู หนูไม่อยากรบกวน งั้นก็ตามใจลูกจ้ะ เมื่อลูกสาวออกจากบ้านไปได้ราวๆ10 นาที ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มอเตอร์ไซค์ที่เธอขับไปได้เสียหลักแหกโค้ง ร่างของเธอกระเด็นออกจากรถกระแทกกับพื้นถนนอย่างรุนแรง เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่โชคไม่เข้าข้าง รถ10 ล้อวิ่งมาด้วยความเร็ว เหยียบศีรษะและร่างของเธอเข้าอย่างจัง ศีรษะของเธอแตกละเอียด ส่วนสมองแบนเละไปกับพื้นถนน เพียงเสี้ยวนาทีพื้นถนนก็เต็มไปด้วยสีแดงของเลือด เมื่อลุงสมชายกับภรรยาได้ข่าวของลูกสาวก็ตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขารีบมุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุทันที ภาพที่พวกเขาเห็นตรงหน้า ลูกสาวสุดที่รัก นอนศีรษะแบนราบไปกับพื้นถนน สองคนผัวเมียเข่าทรุด เมื่อมองร่างไร้วิญญาณของลูกสาว ลุงสมชายไม่อยากจะเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นภาพที่เขาเคยใช้ค้อนทุบศีรษะของหมูก็แวบเข้ามาในหัว ทำให้เขารู้ได้ในทันทีว่านี่คงเป็นบาปกรรมที่เขาเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ เขากับภรรยาได้เปลี่ยนอาชีพ จากฆ่าสัตว์ก็มาปลูกผักแทน ถึงแม้จะสายไป แต่พวกเขาก็ไม่อยากก่อกรรมทำเข็ญเพิ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Happymilk Channel นะคะศีลข้อที่ 2 ก็คือ ให้ละเว้นจากการลักทรัพย์ และเรื่องราววันนี้นะคะ เป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่ชอบขโมยของเพื่อนๆเป็นประจำมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
นนท์เป็นเด็กนักเรียนชั้นม.2 ภายนอกเขาเหมือนเด็กธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่าลึกๆแล้วเขามีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเป็นสิ่งที่ผิด และวันนี้ก็เช่นทุกวัน เฮ้ย ปากกา สงสัยเพื่อนจะไปกินข้าวกันหมด ใช้แล้วไม่รู้จักเก็บ ถ้าอย่างนั้นปากกานี้ก็เป็นของเราละกัน นั่นขนมใครวางอยู่บนโต๊ะอะเราขอกินหน่อยนะ อร่อยจังเลย เพื่อนคนนี้บ้านรวย แล้วก็ชอบเก็บเงินไว้ในกระเป๋าด้วย คันไม้คันมือจังเลย ถ้าอย่างนั้นเราขอขโมยเงินละกัน โห จะว่าไป วันนี้เราขโมยของได้ตั้งเยอะ ทำไมมันเก่งอย่างนี้เนี่ย เราสุดยอดเลย ขณะที่นนท์กำลังสนุกอยู่กับการขโมยของ หารู้ไม่ว่าทุกการกระทำของเขาอยู่ในสายตาของครูแสงดาวตลอด หู เพื่อนถอยรองเท้าใหม่มาด้วย เสร็จเรา ระหว่างที่นนท์กำลังจะเอารองเท้าใส่ในกระเป๋า ครูแสงดาวก็มาเห็นพอดี เด็กชายนนท์นั่นเธอกำลังจะทำอะไรอ่ะ เปล่าๆฮะครู ยังจะโกหกอีกก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธอกำลังขโมยรองเท้าเพื่อน ผมไม่ได้ขโมยนะคะครู ผมเห็นรองเท้าเพื่อนสวยดีก็เลยหยิบมาดูเฉยๆ ถ้าครูไม่เชื่อผมงั้นผมวางรองเท้าไว้ที่เดิมก็ได้ ครูไม่เชื่อเธอหรอกนะ เพราะครูรู้ว่าเธอเป็นเด็กขี้ขโมย วันก่อนครูก็เห็นเธอขโมยปากกาเพื่อน แล้วยังแอบกินขนมของเพื่อนอีก ครูมีหลักฐานด้วยนะ เพราะครูแอบถ่ายคลิปของเธอไว้ด้วย เธอแก้ตัวไม่ได้แล้วแหละนายนนท์ฮะ ครูเห็นสิ่งที่ผมทำหมดเลยเหรอฮะเนี่ย ด้วยความตกใจกลัวว่าครูจะเอาเรื่อง นนท์รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่โชคไม่ดีเขาสะดุดล้ม แขนกระแทกพื้นอย่างแรง โอ๊ยเจ็บ เด็กชายนนท์เธอเป็นยังไงบ้าง เจ็บมากค่ะครู โดยเฉพาะตรงข้อมือ ตอนนี้มันขยับไม่ได้เลยฮะ ครูเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพานนท์ไปส่งโรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่ากระดูกข้อมือของนนท์หัก โอ๊ย เป็นยังไงบ้างเด็กชายนนท์ เจ็บมากๆเลยค่ะครู มือข้างนั้นใช่ไหมที่เธอขโมยของเพื่อนน่ะ ฮะครู เป็นยังไงล่ะ กรรมตามสนองซะเลย ต่อไปผมสัญญาว่าจะไม่ขโมยของของเพื่อนอีกแล้วฮะครู
ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Happymilk Channel นะคะ ศีลข้อที่ 3 ให้ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ผิดลูกผิดเมียคนอื่น และนี่ก็เป็นเรื่องราวของลุง หญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวย แต่ว่าชอบไปแอบแซบกับสามีชาวบ้าน คนโสดมีตั้งเยอะตั้งแยะนางก็ไม่สน ต้องเป็นสามีของคนอื่นเท่านั้น มาดูกันนะคะว่าบทสรุปของรุ้งจะเป็นยังไง
รุ้ง เธอเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน ไม่ว่าจะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ต่างใฝ่ปองอยากครอบครองในตัวเธอ หนุ่มๆทั้งหลายตามจีบเธอเช้าเย็น แต่เธอก็ไม่สนใจ เพราะสเปคของเธอต้องเป็นผู้ชายที่มีเมียแล้วเท่านั้น นรกน่ะเหรอ ก็แค่ชื่อน้ำพริก นี่คือคติประจำใจของฉัน หวัดดีจ้าน้องรุ้ง มีละ พี่ไปตกปลามาจ้าก็เลยเอามาฝาก เอากลับไปเถอะ ฉันไม่อยากได้ปลาของพี่ พี่มันไม่ดีตรงไหนจ๊ะ ทำไมน้องรุ้งต้องคอยปฏิเสธพี่อยู่เรื่อยเลย เพราะพี่เป็นคนโสดนะสิ ฉันไม่ชอบผู้ชายโสด เข้าใจไหม งั้นก็แสดงว่าน้องรุ้งชอบผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้วน่ะเหรอจ๊ะ ใช่ แต่การไปยุ่งกับสามีคนอื่นมันเป็นบาปนะจ๊ะ บาปแล้วไง ฉันไม่กลัวหรอก นรกสวรรค์มันก็แค่เรื่องแต่งทั้งนั้นแหละ ชัยเป็นหนุ่มที่ขึ้นชื่อว่ารักครอบครัวสุดๆ ภรรยาของเขาเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน ทำให้เขายิ่งรักภรรยากับลูกมากยิ่งขึ้น อ้าวพี่ชัย บังเอิญเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ว่าแต่พี่มาซื้ออะไรเหรอจ๊ะ มาซื้อของใช้ให้ลูกนะจ๊ะ เมียพี่เพิ่งคลอดลูก แหมพี่เนี่ยเป็นสามีที่แสนดีจังเลยนะ ใครได้พี่เป็นสามีคงต้องโชคดีสุดๆแน่เลย ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า น้องรุ้งก็ชมพี่เกินไป รุ้งพยายามยั่วยวนหยอดคำหวานสุดๆ และทั้งสองก็ได้แลกเบอร์ติดต่อกัน อีกทั้งยังนัดเจอกันทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ภรรยาของชัยรู้สึกว่าสามีเปลี่ยนไป จากที่เคยรักเคยเอาใจใส่ ก็กลายเป็นหมางเมินละเลยลูกเมีย ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันทุกวันจนชีวิตคู่เริ่มสั่นคลอน นับจากนี้น้องรุ้งจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่ ฉันไม่ยอมให้นางเมียน้อยมาอยู่ที่นี่เด็ดขาด พี่ชัยเราจะทำยังไงกันดีจ้าดูเมียพี่สิ ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะน้องรุ้ง พี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จะทำอะไรก็ได้ ถ้านางเมียแก่มันไม่พอใจ ก็ให้มันออกไปอยู่ที่อื่นซะ พี่ชัยทำไมพี่ทำแบบนี้ พี่เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกกันนี่แหละ คืองานถนัดของเรา หลังจากที่รุ้งสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวคนอื่นจนสำเร็จ เธอก็ได้เลิกกับชัย เธอไปยุ่งกับผู้ชายที่มีครอบครัวไปเรื่อยๆ และทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก วันหนึ่ง รุ้งนั่งรถมากับเอก ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของรุ้ง โชคไม่ดีรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิตในทันที ยมทูตได้มารับตัวรุ้งไปยังนรก นางสาวรุ้งทำผิดศีลข้อที่3ตั้งใจแย่งสามีคนอื่น เป็นชู้กับผัวเขาไปทั่ว เจ้าต้องได้รับกรรมโดยการปีนต้นงิ้ว มีหนามแหลมทิ่มตำทำให้เจ็บปวดทรมาน ฉันขอไม่รับผลกรรมนี้ได้ไหม ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้ว
มันสายไปซะแล้ว ตอนเป็นคนเอ็งทำไมไม่คิด กลับเล่นชู้สู่ชายไปทั่ว อีกอย่างเอ็งไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ไปรับกรรมซะ
รุ้งไม่สามารถหลีกเลี่ยงบาปกรรมที่ตนเองก่อไว้ได้ เธอจึงต้องปีนต้นงิ้วด้วยความเจ็บปวดทรมาน
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Happymilk Channel นะคะ ศีลข้อที่ 4 ให้ละเว้นจากการพูดปดงดเท็จ ซึ่งเรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องของธานิน ชายหนุ่มผู้ชอบพูดคำหยาบพูดโกหกจนเป็นนิสัย จนกระทั่งเขาได้พบกับหญิงชราผู้หนึ่ง หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ธานินเป็นชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการพูดคำหยาบและชอบพูดโกหก ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ธานินมักใช้คำพูดรุนแรงอยู่เสมอ และคำพูดโกหกของเขาทำให้ผู้คนเริ่มห่างเหิน และไม่วางใจในตัวเขาอีกต่อไป เซ็งๆว่ะ ไม่มีอะไรทำ แกล้งคนสักหน่อยดีกว่า ป้าป้า มีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวป้า50ชุดอ่ะ เขาวานให้ฉันมาบอกป้า รีบทำให้เสร็จนะ ภายใน1ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะมารับ จริงเหรอพ่อหนุ่ม ฉันดีใจจังเลย วันนี้ฉันขายก๋วยเตี๋ยวได้แค่2ถ้วยเอง ป้าพูดมากนะ รีบทำเลย เดี๋ยวก็ไม่เสร็จหรอก ธานินหัวเราะในใจที่หลอกคนได้สำเร็จ ไหนล่ะพ่อหนุ่ม คนที่สั่งก๋วยเตี๋ยวป้าน่ะ นี่ก็3ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ทำไมเขายังไม่มาเอาสักที จริงๆแล้วไม่มีใครสั่งก๋วยเตี๋ยวป้าหรอก ฉันรู้สึกเบื่อๆ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยแกล้งป้าเล่นเฉยๆ แล้วป้าก็เชื่อฉันจริงๆซะด้วย <laughs> ผักจ้า ผักสดๆจ้า ป้า ผักเนี้ยกำเท่าไหร่ 20 บาทจ้าพ่อหนุ่ม ถุย ผักเหี่ยวแบบนี้20เลยเหรอ มันเหี่ยวตรงไหน ป้าเพิ่งเก็บมาเอง เหี่ยวจะตายดูสิ ขายของไม่ดีแบบนี้ อยากให้ฉันประจานให้ชาวบ้านรู้หรือไง อ้าวทุกคนฟังทางนี้ อย่านะจ๊ะพ่อหนุ่ม อย่าประจานกันเลย ทำแบบนี้ร้านป้าก็เสียหายหมดนะสิ พ่อหนุ่มต้องการอะไรก็บอกป้ามาเถอะ งั้นป้าก็ต้องให้ผักฉันฟรีๆ ถ้าอยากได้เองก็เอาไปเลย <laughs> อีป้านี่มันโง่จริงๆ ขู่นิดขู่หน่อยทำเป็นกลัว สุดท้ายเราก็ได้ผักสดๆกลับบ้าน ธานินได้เผลอไปสบตากับหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะไม่ใช่คนธรรมดา และหญิงชราผู้นั้นก็เดินตรงเข้ามาหาเขา หัวใจของเองเต็มไปด้วยคำพูดที่มีเจตนาชั่วร้าย หากเองไม่ยอมปรับปรุงตัว สักวันกรรมจะตามสนอง บาปกรรมอะไรของยาย เอากลับไปสอนหลานที่บ้านยายนู่น อย่ามายุ่งกับฉัน ถึงเป็นคนแก่ ถ้าทำให้ฉันไม่พอใจ ฉันก็ตบหน้าคว่ำได้เหมือนกันนะ คำพูดของเองสามารถสร้างและทำลายชีวิตของเองได้ คอยดูละกัน เช้าวันต่อมา ธานินพยายามจะเปล่งเสียง แต่กลับพบว่าตัวเองพูดไม่ได้ เขากังวลใจมากว่าเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาได้ยังไง เขาไปหาหมอแผนปัจจุบันแผนโบราณและหมอผี แต่ก็ไม่มีหมอไหนช่วยเขาได้ ระหว่างที่เขาพูดไม่ได้ เขาก็ได้แง่คิดต่างๆผุดขึ้นมาในหัวมากมาย เขาเสียใจมากที่เมื่อก่อน เขาเคยพูดจาไม่ดี พูดโกหก มีปากแต่ไม่เคยพูดเรื่องสร้างสรรค์เลย เขาร้องไห้อย่างคนสำนึกผิด จู่ๆเสียงของเขาที่หายไปก็กลับมา เขากลับไปที่ตลาดเพื่อหาหญิงชราผู้นั้น แต่กลับไม่พบ เขาคิดว่าหญิงชราผู้นั้นต้องเป็นนางฟ้าแปลงกายมาเพื่อเตือนสติเขาแน่ๆ เขาได้แต่กล่าวขอบคุณในใจ และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดคำหยาบและพูดโกหกอีก
ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ศีลข้อที่ 5 ละเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและของมึนเมาทุกชนิด บางคนเขาก็เรียกสุราว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยนะคะทุกคน เพราะใครก็ตามที่ได้ดื่มมันเข้าไปก็จะกลายเป็นคนละคน จากคนพูดน้อยก็จะกลายเป็นคนพูดมาก จากคนดีๆก็จะกลายเป็นคนบ้า บางคนถึงกับเสียงานเสียเพื่อนเลยนะคะ ดังเช่น เรื่องของผ้า
ชีวิตของภาสถูกครอบงำด้วยสุราเมรัย ทุกๆวันหลังเลิกงาน เขาก็จะรวมตัวกับเพื่อนเพื่อกินเหล้า แม้ภาสจะไม่ใช่คนรวย แต่เขาก็ทำหน้าใหญ่ใจโต เลี้ยงเหล้าคนนั้นคนนี้ไปทั่ว เงินที่ได้มาในแต่ละเดือนก็แทบจะไม่พอใช้ เฮ้ยเพื่อน ถ้าอยากกินเหล้ามาทางนี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง หลังจากที่ภาสและเพื่อนๆเมาได้ที่แล้ว เขาก็จะส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวาย ซึ่งการกระทำของพวกเขาได้สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านเป็นอย่างยิ่ง พงษ์เพื่อนบ้านของภาสเขาต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืน เพราะเสียงดังโหวกเวกโวยวายของคนในวงเหล้า โอ้ยหนวกหูเว้ย ทำไมเสียงดังกันแบบนี้ คนจะหลับจะนอน เช้าวันรุ่งขึ้น พงษ์ได้รีบตรงไปบ้านภาสทันที อ้าวคุณภาสกำลังจะไปทำงานเหรอฮะ ใช่ฮะ คืนนี้คุณจะกินเหล้าอีกหรือเปล่าเนี่ย กินอยู่แล้วฮะ จะพลาดได้เหรอ ของอร่อยเลยนะนั่น ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณพาดและเพื่อนๆอย่าส่งเสียงดังได้ไหมฮะ ตั้งแต่ที่คุณชวนเพื่อนมากินเหล้า ผมและคนในละแวกนี้ก็แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ฮ่าฮ่าฮ่าผมจะพยายามไม่เสียงดังละกัน พาดไม่ค่อยพอใจที่ถูกเตือนเรื่องกินเหล้า แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่สน เพราะถ้ากินเหล้าเสียงเบาๆ มันจะไปสนุกได้ยังไง ตกเย็นพาดก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนตามเดิม พอเหล้าเข้าปากทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนนิสัย เริ่มเสียงดังเอะอะโวยวาย โหเว้ย 4-5 ทุ่มแล้วยังจะเสียงดังอยู่ได้ รบกวนเวลานอนคนอื่นจริงๆ พงสะดุ้งตื่นเช่นทุกวัน แต่ว่าวันนี้เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาเดินเข้าไปในวงเหล้าและขอให้ทุกคนช่วยหยุดส่งเสียงดัง นี่คุณพาดไหนคุณบอกว่ากินเหล้าจะไม่ส่งเสียงดังไง แต่นี่มันอะไร รบกวนชาวบ้านเขาอีกแล้วนะคุณน่ะ ยุ่งอะไรด้วยวะ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันเสแต่สิ่งที่คุณทำอ่ะมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ ชาวบ้านละแวกนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เพราะคุณ พงและพาดได้โต้เถียงกันไปมา ต่างคนต่างใช้อารมณ์ ด้วยฤทธิ์ของสุราทำให้พาดควบคุมตัวเองไม่อยู่ จึงต่อยพงเข้าไปอย่างจังและกระทืบซ้ำอีกหลายรอบ แค่นั้นยังไม่พอเขายังชวนเพื่อนในวงเหล้ามารุมทำร้ายพงอีกด้วย เฮ้ยเพื่อนหยุดก่อน มันตายแล้ว เพื่อนในแก๊งกินเหล้าคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พอฤทธิ์สุราทำให้พวกเขาขาดสติ ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ทันฉุดคิด ดังนั้นจุดจบของคนเหล่านี้ก็คือ คุก
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย